ห้าเหตุผลที่ไม่ควรใช้ LINE ในการทำงาน แอบเขามาดูคลิปนี้นะคะแปลว่ามี pain point เหมือนกัน เพราะว่าเชื่อว่าหลาย ๆ บริษัทหลาย ๆ องค์กรเนี่ยใช้ LINE เป็นช่องทางสื่อสารหลักในการคุยงานกัน ซึ่งก็เข้าใจได้เพราะว่า LINE เนี่ยก็เป็นแอปที่แบบคนไทยใช้เยอะที่สุดในประเทศนะคะ มันก็ง่ายที่สุดเฮ้ยแบบสามารถพิมพ์คุยได้เลยมีแบบสติ๊กเกอร์มุ้งมิ้งคุยกันได้ แต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเห็นเทรนด์บนโลกโซเชียลนะคะ เห็นหลายคนเริ่มบ่นกันอย่างจริงจังว่าไม่ชอบเลยในการใช้ LINE ในการคุยงาน ก่อนหน้านี้อาจจะยังแบบเห็นประมาณนึงคุยงานหลังเลิกงานบ้าง พอเป็นช่วงโควิดแบบนี้นะคะ หันมาแบบ work from home กันเยอะ ปัญหาของการใช้ LINE จากที่แบบมีเล็กๆ กลายเป็นปัญหาใหญ่ระดับที่อาจจะทำให้พนักงานคนหนึ่งอยากจะลาออกเลยก็ได้นะคะ ดังนั้นวันนี้เฟื่องก็เลยสรุปออกมาเป็น ห้า ข้อนะคะสำหรับเหตุผลที่ไม่ควรใช้ LINE ในการทำงาน จากมุมคนที่เคยใช้ LINE มาก่อนเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนไปใช้เครื่องมืออย่างอื่นแล้วนะคะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังค่ะ แชร์ไปให้ถึงผู้บริหารนะคะ หนึ่ง ค่ะ ก่อให้เกิดความเครียด work ไร้ balance นะคะ หาจุดสมดุลของเรื่องงานแล้วก็เรื่องส่วนตัวไม่เจอค่ะ อันนี้เนี่ยเป็นปัญหาที่หลายคนแบบ suffer มีความทุกข์ทรมานมากๆนะคะ เพราะว่าหลักๆเนี่ยเราก็พูดคุยกับเพื่อนใน LINE อยู่แล้ว มันเป็นช่องทางที่แบบเอ้ยคุยง่ายคิดอะไรก็ส่งกันเลย แต่เมื่อชีวิตงานส่วนใหญ่เข้ามาอยู่ใน LINE มีปัญหาความกดดันเกิดขึ้นกรุ๊ปมากกว่า แปดสิบห้า กรุ๊ปหรือว่าการที่อยู่ดีๆเจ้านาย LINE มาดึกๆ แม้จะบอกว่าไว้ค่อยตอบก็ได้นะเออแต่แบบพอดีพี่คิดงานได้ตอนนี้พอดีเห็น message เด้งมาตอนสี่ทุ่ม เป็นบ่อยนะคะ <laughs> เราเลยเข้าใจได้ดีว่าโอเคบางครั้งคือแบบรู้ว่าเออไม่ไม่อ่านก็ได้แต่เวลากดเข้าไปเห็นการสั่งงานหรือเห็นอะไรที่มันยังเป็นงานอยู่ดี ก็ก่อให้เกิดปัญหาความเครียดสะสมนะคะ นานวันเข้าก็จะรู้สึกว่าไม่อยากจะเปิดเข้าไปใน LINE เลย ฉันเก็บตัวฉันไม่สุงสิงกับใครฉันไม่เข้าแอป LINE เลย ก่อให้เกิดปัญหาหลายอย่างนะคะ งานก็ไม่ได้ตอบเพื่อนก็ไม่ได้คุยนะคะแล้วก็รู้สึกว่า พอกันทีอยากจะแบบหนีออกไปจากจุดๆนี้ค่ะสองค่ะ ข้อความล้นทะลักกระจัดกระจายตามอ่านได้ไม่ครบ แล้วก็แบบเฮ้ยสเปะสปะค่ะ ข้อแรกชีวิตไร้ balance อยู่แล้วนะคะ พอเอามาใช้กับงานเนี่ยก็ไร้ประสิทธิภาพด้วย เพราะว่า LINE เนี่ยไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อใช้ในการคุยงานเลยค่ะ มันก่อให้เกิดปัญหาตามมาหลายอย่างนะคะ ทั้งเรื่องของการคุยไม่ครบคุยตกหล่น สังเกตว่าแม้เราจะพยายามแยกกลุ่มแชทออกเป็นหลาย ๆ ห้องนะคะ ส่วนมากก็จะแบ่งตามแผนกแบ่งตามเรื่องต่างๆ แต่ว่าการคุยเนี่ยมันเป็นแบบ bubble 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 คุยแล้วไม่เป็นระเบียบ บางทีเนี่ยในกลุ่มเดียวกันคุยเรื่องที่แตกต่างกันประมาณ สามสี่ หัวข้อ เลยทำให้งงสับสนนะคะ ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะอันนี้เป็นการตอบกับเอ่อ conversation ไหนนะ แม้ว่าจะมีการแบบกด reply เป็น bubble ได้แต่บางทีมันแบบหลายคนความคิดพรั่งพรูหลั่งไหล ก็เลยทำให้แบบการคุยไม่ต่อเนื่องกระจัดกระจายนะคะ แล้วแถมบางครั้งเนี่ยพอแบบมันรวมบูมอยู่ที่กลุ่มเดียวบางทีแบบหายไปแค่ สอง ชั่วโมง สาม ชั่วโมง อีกทีคือแชทมาเป็นแบบ เก้าสิบเก้า แชทกดไปเวลาอ่านไม่พออีกกลายเป็นว่าได้ข้อความไม่ครบใจความไม่ครบ แล้วก็กลับไปวน loop เดิมค่ะ เครียดเข้าไปอีกแล้วก็งานก็ไม่ได้ประสิทธิภาพด้วยค่ะ สาม ค่ะ ไฟล์หายแชทหายเปลี่ยนเครื่องก็ไม่ได้ไร้ความคล่องตัวค่ะ ปัญหาหลักอีกปัญหาหนึ่งที่สำคัญมากๆของ LINE ก็คือปัญหาเรื่องของการเก็บไฟล์เก็บแชทหรือว่าเราอยากจะเปลี่ยนเครื่องอะไรเงี้ยเกิดขึ้นกับเฟื่องบ่อยมากๆนะคะ หนึ่งคือ nature ของ LINE ถ้าส่งไฟล์ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ไฟล์แบบอะไรก็แล้วแต่รูปภาพเองก็ตามนะคะ ถ้าส่งไปเฉยๆเนี่ยมันมีเวลาอยู่แค่ สอง สัปดาห์ก่อนที่จะหมดอายุโทษนะคะพี่ช่วยส่งไฟล์มาใหม่ได้ไหมคะเพราะว่าไฟล์หมดอายุแล้วค่ะ นี่ปัญหาที่พบขึ้นบ่อยมากนะคะ ดังนั้นมันก่อให้เกิดความไม่มีประสิทธิภาพว่าก็ต้องไปหาไฟล์แล้วมาส่งใหม่แล้วก็อะไรไม่รู้นะคะ เหนื่อยมากๆ แล้วก็อีกปัญหาสำคัญก็คือเนื่องจาก LINE เขาผูกกับแบบเบอร์โทรศัพท์เราเป็น ไอ ดี เดียวแล้วก็แบบ login ได้แค่เครื่องเดียวจะเปลี่ยนเครื่องก็คือต้อง backup แชทยิ่งย้ายข้าม iOS กับ Android อะไรเงี้ยย้ายเครื่องทีนึงคือเป็นเรื่องใหญ่มากเพราะว่ากลัวว่าข้อมูลที่เป็นแชทเนี่ยมันจะตกหล่นหายไป ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะซึ่งเรื่องนี้สำคัญมากๆนะคะว่าถ้าสมมติมันดันไปแบบข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับงานเป็นผู้ใหญ่คุยกับลูกค้าไว้หรืออะไรเงี้ยถ้าสมมติมันแบบไปไม่ครบเนี่ยก็เดือดร้อนถึงประสิทธิภาพการทำงานของเราเช่นเดียวกันค่ะ หลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยแล้วก็ใส่ไว้ในโน้ตสิใส่ไว้ใน Keep สิเดี๋ยวก็ไม่หายนะคะ แต่ว่าหลาย ๆ ครั้ง save ทุกอย่างถ้าเราทำงานอย่างมีประสิทธิภาพจริง ๆ เนี่ย Keep ก็เต็มนะคะโน้ตก็คือต้องไปนั่งสไลด์กว่าจะหาเจอมันมีความแบบช้า แล้วก็ไม่คล่องตัวอยู่ ซึ่งขัดแย้งเป็นอย่างยิ่งนะคะกับเทรนด์การทำงานในอนาคตที่เฟื่องก็เชื่อว่าต้องมีความคล่องตัวสูง สามารถที่จะแบบ login พร้อมกันหลาย ๆ เครื่อง หรือว่าไม่ต้องมานั่งห่วงหน้าพะวงหลังว่า backup มันจะหมดหรือยังกว่าจะแบบทำได้อันนี้คือไม่ work ค่ะ สี่ ค่ะ ปัญหาเรื่องความสัมพันธ์นะคะ คนในอยากออกคนนอกอยากเข้าผิดใจกับผู้ใหญ่ เอ๊ะ มันจะต้องยังไง ฉันต้องทำยังไงกับกลุ่มนี้ต่อไปดีนะ เรื่องนี้ก็เป็นปัญหาคลาสสิกปัญหาหนึ่งเลยนะคะ ด้วยธรรมชาติของ LINE ที่มันเป็นแบบกรุ๊ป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 แต่ว่าบางทีพอมันแบบเริ่มเยอะเริ่มหลายคนเกินเราก็จะเกิดความรู้สึกแบบเอ้ยคุยเรื่องนี้ได้ไหมเกรงใจหรือว่าไปคุยกันแยกดีกว่า ก็จะมีกลุ่มย่อยกลุ่มนี้ไม่มีหัวหน้า พอหัวหน้ารู้ก็ทำไมถึงให้พี่รู้ไม่ได้ <laughs> เราก็รู้สึกว่ามีความมีลับลมคมในอะไรกันข้างล่างทั้งที่ความจริงเนี่ยความตั้งใจอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลย ก็เลยเป็นปัญหาหลักที่สำคัญมากๆนะคะ แล้วก็พอถูกลากไปอยู่ในกลุ่มใช่ไหมคะธรรมชาติของ LINE เนี่ยความเครียดที่หนักมากๆ ก็คือ หนึ่ง ปัญหาผิดใจกับผู้ใหญ่ หรือความน้อยใจกับเพื่อนเนี่ยถ้าฉันไม่ได้อยู่ในกลุ่มนั้น ก็จะรู้สึกมีความลับอะไรหรือเปล่าอ่ะอันที่ สอง ก็คือเฮ้ยแต่ว่าแบบอยู่มาสักพักนึงแล้วโทษทีนะคะ เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับดิฉันเลยค่ะ อยากจะออกได้ไหมคะ ไม่อยากให้มี notification อยากจะแบบไม่รับรู้เรื่องนี้ก็เกรงใจอีกนะคะ กว่าจะแบบ leave chat ต้องหากลวิธีแบบเปลี่ยนชื่อเป็นจุดบ้างอะไรบ้าง <laughs> เพื่อให้คนแบบไม่รู้ว่าเออฉันได้ออกไปแล้วนะคะ อยากออกแบบเนียนๆที่สุดนะคะ แล้วก็เรื่องนี้ก็ส่งผลตามมาอีกนะคะ เรื่องของข้อมูลที่สุดท้ายแบบพอไปแยกอยู่ในกลุ่มย่อย แล้วจริงๆมันต้องเกี่ยวข้องกับกลุ่มหลัก ก็คือต้องแบบมีข้อมูลอยู่หลายที่นะคะ ที่โอ้ยเดี๋ยวก็แชทหายครบหรือเปล่าแคปมาบางทีก็ไม่ครบต้องเสียเวลารวบรวมข้อมูลอะไรเงี้ยมีความแบบเสี่ยงสูงมากที่การสื่อสารจะไม่ได้ประสิทธิภาพและไม่ครบถ้วนค่ะ และสุดท้ายข้อที่ ห้า นะคะ คือการสูญเสียพื้นที่ที่เราจะ express ความเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่เพราะเกรงใจที่ทำงานค่ะ ข้อนี้นะคะจริงๆแล้วย้อนกลับไปว่า LINE อ่ะบางทีมันเป็นพื้นที่ที่เรารู้สึกว่าส่วนตัวส่วนตัวไว้คุยกับเพื่อนอยากจะเปลี่ยน profile picture ที่แบบไปอาบแดดอยู่ที่ทะเล มีความแบบนี่คือตัวตนของฉันมีความเปรี้ยวซ่านะคะ หรือว่ากระทั่งการตั้งชื่อว่าแบบอยากจะตั้งเป็นตัวย่อให้มันมีความแบบเออเป็นนามแฝงหรืออะไรเงี้ยบางทีเราแบบจะไปใช้รูปแบบชุดว่ายน้ำอะไรขนาดนั้นเราต้องคุยกับผู้บริหารระดับสูงมันก็จะนิดนึงนะคะคนจะมองฉันยังไงนะอะไรเงี้ยเพราะว่าตัวตนของความ professional กับตัวตนของ personal เนี่ยอาจจะเป็นคนละเรื่องกันนะคะ กับอันที่สองซ้ำร้ายกว่านั้นหลาย ๆ องค์กรเท่าที่เคยได้ยินมานะคะ extreme case ก็คือว่า ขอให้พนักงานเปลี่ยนชื่อจริง ๆ เป็นชื่อจริงนามสกุลจริง หรืออาจจะแบบขอเป็นรูปหน้าตรงเพื่อจะจำได้ว่าฉันคุยกับใครนะคะ อันนี้ก็ extreme ไปนิดนึงนะคะว่าโอ้ขอร้องเลยว่าแบบอย่าทำอย่างนั้นเลย มันเป็นการแบบรุกล้ำในทุกๆ ส่วนก็จะสะท้อนไปที่อันแรกอีกนะคะว่า ไม่อยากทำงานแล้วค่ะ พื้นที่ส่วนตัวไปไหนคะฉันต้องทำอะไรเนี่ยฉันแบบรูปติดบัตรเหรอกลับไปมัธยมหรือเปล่านะคะอันนี้ก็ขอเถอะค่ะว่าอย่าเลยค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยก็เข้าใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าการใช้ LINE เนี่ยมันสะดวกแล้วก็ง่ายที่สุด เพราะว่าทั้งผู้บริหารระดับสูงอายุ สี่สิบห้าสิบ อยู่ดีๆ จะไปใช้อีเมลก็ไม่คล่องตัวดูเป็นทางการการ chit chat กันแบบนี้ไวดีสะดวกดีง่ายดีเข้าถึงคนได้ทุกกลุ่มนะคะ แต่ว่านี่แหละค่ะ ปัญหาที่ตามมามันเยอะขนาดนี้จริง ๆนะคะ เชื่อว่ามีอีกหลายปัญหาแน่นอนลองคอมเมนต์ระบาย <laughs> แสดงความคิดเห็นละกันมาข้างล่างได้นะคะ ว่าปัญหาที่เห็นจากการคุยงานประสบการณ์ตรงของตัวเองเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ จะได้แบบก่อให้เกิดไอเดียจริงๆว่าโอ้จริงๆมันมีปัญหามากกว่าที่เราคิดนะคะ จริงๆเดี๋ยวนี้เนี่ยเขามีแอปพลิเคชันอื่นอีกเยอะมากๆนะคะ ที่ถูกออกแบบมาเพื่อสำหรับการคุยงานโดยเฉพาะรองรับการคุยงานแน่นอนอย่างที่บริษัทของเฟื่องเนี่ยเราก็คือย้ายมาใช้ Slack กันได้ประมาณเกือบปีแล้วนะคะ แบบเต็มรูปแบบ LINE ยังมีอยู่นะไว้แบบสร้างความสัมพันธ์นู่นนี่นั่นแต่เรื่องอะไรที่จริงจังเรื่องอะไรที่เป็นเวลางานเราไปคุยกันใน Slack ทั้งหมดนะคะ เดี๋ยว episode หน้าจะมาเล่าให้ฟัง เพราะว่าอันนี้แบบจากมุมผู้ใช้จริงเลยว่าโอเค Slack มันดีกว่ายังไง มันใช้แล้วมันเป็นยังไงนะ จะได้แบบเออดูต่อเนื่องไปว่าอาจจะเป็นอีกหนึ่ง option ที่น่าสนใจ เพื่อที่จะให้ใช้กันในองค์กรของเรานะคะ นอกเหนือจาก Slack นะคะก็ยังมีอีกหลายแอปพลิเคชันที่คน adapt มาสำหรับใช้การทำงานมากขึ้น อย่างเช่น Telegram อันนี้เขาก็จะมีความแบบล็อกอินได้หลายเครื่องกว่า แล้วก็ข้อความไม่หายนะคะ หรือว่า Workplace for Facebook นะคะที่อาจจะเหมาะกับองค์กรใหญ่หน่อยหน้าตาเหมือน Facebook เลย แต่ว่าก็คือคุยกันแบบเฉพาะในองค์กรได้นะคะ หรือว่ากระทั่ง Line Works นะคะที่เพิ่งออกมาอ่ะเรามา สร้างภาพใหม่ขององค์กรของเราเพื่อทำให้ทุกคนมีความสุขและคุยงานกันอย่างมีประสิทธิภาพกันเถอะค่ะด้วยการหาทางเลือกด้วย tools ต่างๆ แบบนี้นะคะ สัญญาว่าอ่าเรื่องพวกนี้เราลองผิดลองถูกมาสักพักนะคะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเรื่อยๆ เพื่อให้ทุกคนทำตามได้ค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็สนุกไปกับการนำเทคโนโลยีมาใช้ในชีวิตเพื่อทำชีวิตดีขึ้นนะคะ แชร์คลิปนี้ออกไปค่ะ <laughs> เพื่อจะเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงทำให้ทุกคนชีวิตดีขึ้นนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสอนใช้ Slack แบบข้อดีเต็มๆแน่เจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ